Stat แต่ละอันเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ
มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ID บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินเข้าระบบ 3 เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
เทสเทสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม gaz0k นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเกม Anime Fighter Simulator กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึง stat ตัวละครนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดต 9 นะครับว่า stat แต่ละอันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ stat แต่ละขั้นเนี่ยเพิ่มเท่าไหร่บ้างนะครับผมก็เจาะลึกเกี่ยวกับ stat กันหมดเลยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมซึ่งวิธีการหา stat ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถไปดูได้ในช่องเลยนะครับผมแล้วก็วิธีการเช็ค stat ว่าตัวละครที่เราได้มาเนี่ยแล้วเวลาเราไปสุ่ม stat เนี่ยได้อะไรมาดูตรงนี้นะครับผมคืออันดับแรกคือเปิดนะครับผมกระเป๋าตัวละครนะครับแล้วก็สังเกตว่าตัวละครบางตัวที่เราสุ่ม stat ไปเนี่ยมันจะขึ้นตรงซ้ายบนบอกนะครับว่าตัวละครนี้มี stat อะไรนะครับผมเช่นตัวนี้ของผมนะครับสุคุนะนะจะมี stat strong 2อะไรประมาณนี้นะครับผม มันจะเป็นชื่อ stat พร้อมกับขั้นของมันนะครับผมเช่นไอเนี่ย strong 3นะครับผมเป็นสีม่วงนะครับผมมี3ขีดอะไรมานี้นะครับผมโอเคซึ่งstat นะครับผมมันจะมีทั้งหมดเนี่ยตอนนี้นะคือมี2ขั้นคือ มี2แบบคือไม่มีขั้นแล้วก็มีขั้นนะครับงั้นผมเริ่มจากไม่มีขั้นก่อนละกันนะครับผมซึ่งไอ stat ที่ไม่มีขั้นเนี่ยบาง stat นะครับผมมันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยกากลงนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเลือกดีๆก่อนที่จะสุ่ม stat นั่นเองนะครับผมโอเคนะอีกอย่างหนึ่งนะครับผม stat มีทั้งดีและไม่ดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยให้เราเลือกอันที่เหมาะกับทีมเราแล้วก็เหมาะกับตัวละครที่เราใช้นั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเริ่มจาก stat แรกนะครับผม weak ครับซึ่ง stat weak นะครับผมจะมีสีประมาณสีเขียวๆทึบๆนะครับผมซึ่ง stat weak นะครับผมทำให้ damage ตัวละครของเราเนี่ยลดลงนะครับผม 20% เพราะงั้นเนี่ย stat นี้เป็น stat ที่กากครับแล้วก็ stat ต่อมานะครับผม dumb นะครับอันนี้ก็เป็นสีเขียวเข้มเช่นกันนะครับผมซึ่ง stat dumb นะจะทำให้ตัวละครของเรานะครับผมอัพเวลได้ยากมากขึ้นนะครับผมก็คือขึ้นต่อเวลเนี่ยยากขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ stat ที่ชื่อว่า slow ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสีเขียวทึบเช่นกันนะครับผมซึ่ง stat slow นะครับผมจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ย เดินช้าขึ้นนะครับผมคือเวลาเรากดคลิกที่มอนเนี่ยหรือว่าคลิกที่ศัตรูเนี่ยมอนของเรานะครับผมจะเดินไปหาศัตรูเนี่ย ช้าขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคตามนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมเป็น stat ไม่มีขั้นที่แบบว่าเฉยๆมีไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่ว่ามีไว้ก็ดีนะครับผมก็คือ speedy ครับ speedy นะครับผมทำให้ตัวละครของเรานะครับผมเดินไปตีมอนได้ไวขึ้นนะครับผมคือเวลาเราคลิกเนี่ยมอนเนี่ยเดินไปตีมอนได้ไวขึ้นประมาณนี้นะครับผมตัวละครเดินตีมอนได้ไวขึ้นพูดผิดนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผม Giant หรือว่าเป็น stat ที่มีแบบเป็นคนยักษ์ๆนะครับผมเป็นสีออกส้มๆนะครับซึ่ง stat Giant นะครับผมทำให้ตัวละครของเราเนี่ยใหญ่ขึ้น แค่นั้นเลยครับผม แค่ตัวละครเราใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผม Tiny นะครับ ก็ตรงข้ามกับ Giant เลยนะครับผมคือ Tiny นะครับทำให้ตัวละครเราเล็กลงนะครับผม แค่นั้นเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อมานะครับผม Solid Gold นะ อันนี้เป็นรู้สึกเป็นสีรุ้งเลยนะ ซึ่ง stat นี้นะครับผมที่มันอาจจะทำให้ตัวละครของเรานะครับผมเป็นสีทองแล้วก็ไม่มี damage งงใช่ไหมว่าทำไมสีทองแล้วไม่มี damage มันเป็น stat ที่แบบว่าทำให้ตัวละครเราแบบเป็นของแบบเก็บรักษานะครับผมเก็บไว้ดูเล่นนะครับ ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม แต่ว่าที่พูดกันมาอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับผมถ้าคนที่สุ่มได้ stat Solid Gold เนี่ยตัวละครเราจะขายได้ราคาแพง อันนี้คือยังไม่ได้ test นะครับผม ใครมีก็ลอง test ดูได้นะครับโอเค แล้วก็ต่อมานะครับผม stat Tank ครับ stat Tank นะครับผมจะเป็นรูปรถถังเลยนะครับผมซึ่ง stat นี้นะครับผมจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยวิ่งช้าลง 50% นะครับผมแต่ว่าจะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครเรา 65% นั่นเองนะครับผมคือวิ่งช้าตีแรงอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ stat สุดท้ายนะครับผม stat Blessing ครับถือเป็น stat ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือเพิ่ม damage ตัวละครนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเนี่ยได้ไปคำนวณจากรูปที่มีทางต่างชาติเขาได้ส่งมานะครับผมซึ่งผมคำนวณแล้วนะ มัน damage เพิ่มขึ้นประมาณ 1.75 ถึง 2 นะครับผมบอกงั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขเพราะงั้นเนี่ยตีไปค่ากลมๆว่า 1.75 ถึง 2 แล้วกันนะครับผมโอเค ซึ่งมันดีที่สุดเลยนะครับผมก็คือเพิ่ม damage ตัวละครแล้วเนี่ยเกือบเท่าตัวนะครับผมก็ถือว่าเหมือนกับมีตัวละครอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเค ประมาณนี้สำหรับstat ที่ไม่มีขั้นนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมามาถึง stat ที่มีขั้นนะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอันดับแรกนะครับผมนั่นก็คือ Rich นะครับผมซึ่ง stat นี้นะครับผม จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้เงินมากขึ้น เวลาเราไปฟาร์มมอนลงดันต่างๆนะครับผมจะได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ 3 ขั้นนะครับผมขั้นแรก 1 ขีดนะครับ เพิ่ม 0.1 หรือ 10%นะครับ ขั้นที่ 2 2 ขีดนะครับผมเพิ่ม 0.2 หรือว่า 20%นะครับผมแล้วก็ขั้นที่ 3 นะครับผม 3 ขีด 0.3 หรือว่า 30% นั่นเองนะครับผมซึ่งสีก็คือ ขั้นแรกเนี่ยจะเป็นสีเทา ขั้น 2 จะเป็นสีน้ำเงิน ขั้น 3 จะเป็นสีม่วงนะครับผมเหมือนกันหมดเลยนะ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับผม stat Genius ครับที่เป็นรูปสมองนะครับ stat นี้นะครับผมจะทำให้ตัวละครของเรานะครับผม level up ได้เยอะขึ้นนะครับ ขั้นแรกนะครับอยู่ที่ 15%นะครับ ขั้น 2 30%นะครับผมแล้วก็ขั้น 3 อยู่ที่ 50%นั่นเองนะครับผมโอเค ตามนี้นะครับ แล้วก็ stat ต่อมานะครับนั่นคือ Strong นะครับ Strong นะครับผมทำให้ damage ตัวละครเราเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมี 3 ขั้นเช่นเคยนะครับผมคือขั้น 1 10%ขั้น 2 25%ขั้น 3 50%ตามนี้เลยนะครับผม ซึ่ง Strong ก็จะเป็นรูปนี้นะครับผมเป็นดัมเบลแบบนี้นะ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับเป็น Tactical นะครับผม ซึ่งstat นี้จะมีรูปร่างเป็นหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็ stat นี้นะครับผมจะเพิ่ม damage เวลาเราตีมอนนะครับผมเอ้ยตีบอสนะครับ damage ตีบอสนะครับผมถ้าเราตีบอสเนี่ยจะแรงขึ้นตามขั้นขั้นแต่ว่าถ้าตีมอนปกติก็คือจะไม่มีผลนะครับผมซึ่งจะมี 3 ขั้นก็คือขั้นแรก25%ขั้น 2 50 ขั้น 3 100 หรือว่าคูณ 2นั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ stat สุดท้ายนะครับผมของอัปเดตนี้นะครับนั่นก็คือ Collector นะครับซึ่ง stat นี้นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ buff จากดัน Time Trial หรือว่าดันที่เป็นห้องเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมด 3 ขั้นนะครับนั่นก็คือขั้น 1 10%ขั้น 2 20 แล้วก็ขั้น 3 30 นั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมสำหรับ stat ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตที่ 8 นี้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอัปเดต 8 นี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่มี stat นะครับอาจจะแบบอัปเดต 10 อาจจะเพิ่ม stat เข้ามานะครับก็รอติดตามกันต่อไปสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ส่วนตัวคิดว่าระบบ stat ค่อนข้างดีมากๆทำให้เรามีอะไรได้เล่นเยอะขึ้นนะครับผมโอเค ตามนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบถ้าได้ประโยชน์ก็ลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย